ว้าว
นี่หลังนี้นะครับ
ไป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 
ครับ เอ้ย กุ้งโดม กุ้งโมง อุ้ย ยังแหลม
ปลายังนะ
ปรากฏว่า
ปรากฏอีกแล้ว
<laughs> ปรากฏว่าเขาได้หลายเนาะ
จ้ะ
ไปโอเคครับผม
อ่ะเทมัน
คือว่าสุดยอดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
โอ้ บ่หน่อยเด้อพี่น้องเอ้า ไม่แซมโอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงป่านะฮะเพื่อนสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับผม มาพบกันบ่าวครแม่แซมครับผม
พบกันในเสาร์วันที่14 มกราคม 2569จ้ะ
วันนี้พาพี่น้องมายามตุ่มคือเก่าครับผมมาลงโดมครับพี่น้องไม้เฮาบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ ยามตุ่มกุ้งคือเก่าครับผม รู้น้ำกันครับวันนี้ว่าสิโซสิมานคือวานบ่ครับผม หลังแรกแหกมาน โอ้ยเย็นเย็นแห้งครับวันนี้ หาหมองต่อยเอาวะ มีตัวลอยขึ้นมาอยู่ มีตัวอยู่มีตัวอยู่ ตัวเนาะ
หนิ่งแท้
หลังแรกเอ้า
มีอยู่5-6ตัว
ลายไปไหน
ตัวใหญ่เลยล่ะ
มีแต่กุ้งก้าม 5-6ตัว น่า ไป
ไปจ้ะพี่น้องไปลุ้นหลังนั้นนำกัน เย็นมากๆเลย ยามใดน้อสิเบิดยามหนาวเนาะ
ลัง
โอ้โอ้โอ้
มา
อ้าวถืออยู่หลังนี่
อย่างนี้ถือหลายครับผม สวดสวดเลย ว่านใส่เครื่องมันนี้ลงรุมครับพี่น้อง สับเปลี่ยนกัน โอ้ มาดูน้ำกันดีใกล้ๆ นี่ครับผม มีตัวบอ มีบ่
อ้าวถืออยู่
เดี๋ยวไปล้างหนังเนาะเดี๋ยวขอไปเททีเดียว
ไป
อะไรครับ มาคำแห้งไหลใส่จุ่มกันไว้เลยครับ ใส่จุ่มกันไว้พี่น้อง
อุ้ย
อุ้ย
ปลาลังนี้ปลากุ้ง
ปลากุ้ง อย่าหลบนะ
กุ้งก็มีในอยู่ตัวละ
หลายอยู่ ปลา ปลาซิว ออกมา โอ้เต้นแล้วเต้นแล้ว
ปลาซิวเขาจนตัวนะ
ใส่หมก
ไม่รอ
เรียบร้อย ล้างหันครับผม หนาวหนาวเย็นเย็นร้อนร้อน มีโตมีโต
เห็นปะ
โตปูได้ล่ะ ปูเป็นตัวขาวเลย อุ้ยยังแหละ
ปลายังนะ
ปรากฏว่า <laughs> สองตัวหลัง
ปรากฏอีกแล้ว
ปูแดงขึ้นมาสวนกันเลย
ตาลังนั่นเลยปะ
เอาหลังกันเลย
น้ำในนี่ยังไหลอยู่เลย
น้ำไหลแรง มีตัวบ่
อืมบ่ค่อยถือปานใด
6-7 ตัว
ใช่
ปรากฏ ขับของลงไป
ไปหลังนะ
มีตัวบ่
คือบ่กลางปานใด
โอ้
อะมีอยู่
มีอยู่มีอยู่ หามาสิเจอหลัง หามาจะขาดแล้ว ขาดแล้วตัวนี้ ขาดแล้ว หมดไปอีกแล้วหนึ่งหลัง ไป
ไปหลุนหลังนี่จ้ะพี่น้อง คือมีแต่ปลาตองแท้
ปากน้ำไหล บัวตองเขาหลายหลาย
เดี๋ยวเห็นใส่บ่ สันลงพี่กุ้งอยู่ข้างหลังหมูพี่
ใส่
กุ้งอยู่หลังหมูสันลง
กุ้งโมอ๋อ อ๋อ10 ตัว นี่ไง
ตัวงามๆว่าเขาบ่หลายปานใด
ตัวใหญ่ๆ หลุดมันกันไปเรื่อยๆ
ตามไปดูหลังนี้
ปลายัง ตะปูอันตรายหลัง ส่งไก่สับแตกซะเลย โอ้ยรุดเหรอ
ถือหลายตะปู
บอก
กุ้งออกแล้วตัวนึง
บันไดลิงโหน
มันยังนี่บ่าวคอน
บันไดลิง
อุ้ยคือเป็นตาโหนเล่นแท้พี่น้อง
เจ้าบันไดลิง
ยามหนาวมาหลายๆเนาะ
หนามโหน
ว้าว
นี่หลังนี้นะครับ
ไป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 
มากเลย มันสูงแน่ ต้อง อะไรคือหลังนี่เบิดนี่โอ้ยแน่นอน
คุณนะหลังนี่เนาะ เฮ็ดป่วยสวยอยู่
ตุ่มโยด โยดหลังนี่
บอกเลยว่าโยด
โอ้ งามครับ เอ้ย กุ้งโดม กุ้งโมง เรียบร้อยไปล้างไกลๆกัน
ต่อหลังนั้นเลย
เดี๋ยวพวกไป ขึ้นจะไป เขาได้บ่เนาะ ดังเฮ้ยเขา
ใบตองคือเยอะแท้
โอ้
นี่ล่ะตัวกุ้ง
ไม่ต้อง <laughs> อาหูสิ
หลังนี่โบเขาเนาะ มีโบหลายตัว
หกเจ็ดตัว หกเจ็ดตัว ใบตองอัดหูคน หาทางเขาบ่ได้ เขาเลือกเอา ปูหิน มีแต่ตัวมันๆ ทอดกรอบกระแสบเด้อปูหิน ตัวกุ้ง ไป
อืม
อีเหอะ อาหูจูรู
ฟังทางนั้นเนี่ยเอาออกนะ
นะครับเลือก
ใช่ละปัน
หลายตัวอยู่
กุ้งก็มีอยู่
ไม่ใช่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาก็ น้องสาวกุ้งออกไปนำ
เจอตัวกุ้งเลย แต่ว่าใครก็สอนเนาะ
แม่น
โอ้คน สอนนี่บาทละโตก็บ่ได้ แต่ตุ่มนี่ลังละ10กว่าโอ้ เป็นแถวอยู่ แนมหาผักกระโดนหนุ่มๆในแถม ผักกระโดนหนาว ไปกินกับก้อยกุ้ง
ว่าเห็น
มันเข้ากันเลยนี่
มันกิน
ผักกระโดนน้ำ ถ้าดักเป็นนั่นเลย
เดี๋ยว
ไปซีประตูอยู่
โอ้โห เซเซเซ เป็นไงบ้างสั้นสั้นลงนะ
โอ้ยมีตัวใหญ่
จะโตเอ้ย
บ่หลายตัวอยู่แต่ว่าตัวใหญ่
หาหกโต
แต่ว่าตัวใหญ่
ไหลแข็งเลยแห้ง
น่านพูด ตัวเพิ่น
มาดูหลังนี้
มีตัวลอยอยู่ นี่คือยังคือเก่าของตัว
อะไรล่ะ บัวถืออึกเนาะหลัง
คือ
ถือสองสามตัว
บ่หลายสองสามตัว เดี๋ยวเขามาเอา
ไปต่อยังอยู่บ่
ห้างอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวเขามาเท ทางเขาฟัง ไม่เอา
เอา มา ถือบ่
สามตัว
ไม่ค่อยถึงน้ำลึกเนาะ
ไป เดี๋ยวไปคอยเบิ่งผลงานนำกันเลย
มันจับพี่น้องน้ำใสไหลเย็นบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะ ก็ได้ยามตุ่มกุ้งแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งผลงานนำกันเลย เอา
ผลงาน คักอยู่มื้อนี้โอ้
กระถืออยู่เนาะ
แม่น
มานอยู่
โอ้ได้หลายเลยพี่น้องบ่แม่นละหน่อยเด้นี่
มานอยู่มื้อนี้
ล้างกุ้งเรียบร้อย
เทออกรวมกันจังหูว่าได้หลายเติบ
โอ้ย มาพี่แซม
เนาะคุณนะ
หลายหลังเขารวมกันเขาได้หลายเนาะ
จ้ะ
ไปโอเคครับผม
อ่ะเทมัน
ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะโอ้ บ่หน่อยเด้อพี่น้องเอ้า พี่แซมโอ้
โตนเลย
โอนโต <laughs> โตนใหญ่ๆเลย ใส่กับบิ๊กน้ำกันบาด หลังละเล็กละน้อยไปก็ได้หลายเองตุ่ม10กว่าหลังครับ ผลงานมื้อนี้ก็หมานคือเก่า กุ้งมีแต่กุ้งใหญ่ มื้อนี้บ่ค่อยมีปูเนาะ
แม่น
ส่วนมากกุ้งอย่างเดียวเลย โอ้ ส่วนมากมีแต่กุ้ง ปูบ่หลายครับผม นี่ครับพี่น้อง ความหมานของเฮามื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
จ้า
กุ้งเพิ่นอยู่ลุ่ม โอ้ แตกสวดๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย ตาออนซอนแฮงโตเพิ่น บางทีแหละพุ่น เดี๋ยวกลับเมือทางเฮาหาผักกระโดนเนาะ เอาไปตำป่นครับพี่น้อง กินกับผักกระโดนแซ่บๆ ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม หาอยู่หากินมื้อนี้ก็หมานพอได้กินนะครับผม บ่าวคอนแม่แซมก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม บ่าวคอนแม่แซมขอฝากอีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานให้เด้อครับ ผมบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยมาลุ้นไหมครับว่าบ่าวคอนแม่แซมไปไสครับ คลิปนี้ขออยู่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม